รถนวดก็ บ่อยากมาบันไดเนาะมันน้อยเนาะคือว่าแหละก็ดีนะเฮาก็ได้ออกกำลังกายไป
มีร้านเดียวมันบ่อยากมา ร้านเดียวมันก็บ่อยากมา
เออ รถนวดก็พอมีอยู่แต่ว่าคือว่าแหละเฮาน้อยมีอยู่เจ้าเดียวเบิดหมู่บ้านนี่ ทั้งหมู่บ้านนี่เฮ็ดอยู่คนเดียว เขาก็บ่อยากมาเนาะ
เขาก็บ่อยากมา
<laughs> แล้วก็มัดเขามันก็บ่ได้หลาย สองสามร้อย ถ้าหลักพันขึ้นนี่ก็เขาก็โอเคอยู่เนาะ
ห้าหกร้อยขึ้นก็โอเคอยู่
อืม อืมอืม
มันก็บ่เสียเวลาเขานี่
แม่น เฮาก็เข้าใจอีกอย่างเอาละเฮาก็เฮ็ดไปนี่
เอาเฮ็ดไปนี่
ค่อยๆเฮ็ดไปเฮาก็บ่ได้มีเวียก เม็ดข้าวก็สวยบ่มีหินบ่มีหยังนะฮะทุกท่านเวลาเรากินข้าวกินอะไรพวกเนี้ย
รอจังหวะไอ้ เกี่ยวเขางั้นเท่านั้น
อืม
ของก็บ่ได้ขาย
ข้าว ข้าวงันข้าวกลางข้าวดอ
อืม
อันนี้ข้าวข้าวกลางอยู่บ่ตอนนี้บ่
เข้ากลาง
ยังงันอีกรอบนึงแม่นบ่
งั้นรอบนี้
อ๋อ
เขาก็ขอเขาจ้ามะลิ
เออเอออีกอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งชุดใหญ่เลย
โอ้
หนึ่งชุดน้อย
ชุดน้อยชุดน้อยเนาะกลางๆนี่ครับมีกองฟางเพิ่นก็เก็บไว้
ชุดใหญ่อย่างนี้ครับบรถเกี่ยวกับรถนวด
รถเกี่ยวชุดใหญ่เนาะ เจ้าเก็บหยังออกนี่
ตัวมันหล่นบ่คัก
โอ้ตัวมันบ่งามแนวนี้บ่
สั้นๆเขา
อ๋อสั้นเม็ดข้าวออกอีกตัวมันโลนคือเก็บเก็บเอาอีกอ๋อ
บางทีมัน มันหล่นแล้วมันออกบ่หมด
โอ้ เป็นการ เช็คอีกทีหนึ่ง คิว ซี คิว ซี แผนก คิว ซี นะฮะนี่แผนกอันนี้คือแผนกผลิตนี่ฝ่ายผลิตนี่ อันนี้ คิว ซี ทุกอย่างเลย คิว ซี แม้กระทั่ง
ข้าว
ข้าวแล้วก็เพิ่นนั่นพร้อม <laughs> คิว ซี เพิ่น <laughs> เออแผนก คิว ซี เอา นี่
ขี่สู้ขี่เพื่อนเด้
เพิ่นอืมแม่น นี่โอ้ สมัยเด็กน้อยนี่ก็ แบบนี้แหละพี่น้อง ลานเป็นลานไม่ใช่ลานไอ้สวิงไว้นี่นะ ลานลานดินแล้วก็เอาขี้ควาย
ขี้วัวขี้ควาย
ขี้ครัวเนาะ
อืม
มาลูบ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  ขี้งัวขี้ควายลูบลูบ
เหยียบใส่ขี้ต้มแล้วก็
แล้วก็เอาข้าวมาไอ เขาเอิ่นตังเนาะไม่นี่เนาะ
ตั้งตั้ง
ตั้งเอามาตั้งไว้ตรงกลาง
อืม
แล้วก็มีหลายคน ตีกันปุ๊บปับปุ๊บปับกลางคืนนะครับกลางคืนเดือนแจ้งแบบนี้นะเดือนแจ้งหรือว่า ท้องฟ้าสว่างกลางคืนนี่พระจันทร์เต็มดวงนี่เอาละวานี้นะ
เดินง่ายนำกันนะตึบตับตึบตับ
อ่า บ้านไหนบ้านนั้นนะไปช่วยบ้านนี้เร็วก็ไปบ้านพุ่นบ้านไหนผู้สาวสวยก็เร็วเสร็จเร็วหน่อยนะครับก็ธรรมดาผู้บ่าวก็จะไปลุมช่วยกันนะ กองข้าวที่เห็นแบบนั้นก็ยาวแบบโอ้ นะ เยอะนะหลักพันมัด บางบ้านห้าร้อยหกร้อยพันมัด มันก็มีความสุขดีนะครับแม่นี่วิธีแบบนี้เห็นแล้วก็มีความสุขดีเลย
อืมสมัยตะกี้
มันก็ได้ทั้ง อ่าปาร์ตี้เฮฮาเนาะ
อืม
ได้หยอกได้ม่วนได้เล่นกันแล้วก็ได้ออกกำลังกายอืม
จีบสาวแน่ มันได้มีสาวงามก็เต็มเลย
คือข้อข้อดีของเรื่องแบบนี้ก็มันมีข้อดีหลายอย่างนะ แต่ก็อย่างว่าแหละคุมือนี่มันมันมันเน้นเร็วเนาะ
มันเน้นเร็วแล้วคุณ
เน้นเร็วเพราะว่าเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้มันก็เกี่ยวปุ๊บได้เป็นเม็ดเลยนะครับได้เป็นเม็ดเลย
สมัยสมัยตะกี้หลังปีใหม่มันได้ขึ้นเรา
อืม
เดือนสามเดือนสี่
เออเขาคือเหล้าเนาะ
กุมภา อืม
บุญเดือนสามบุญเขาคือเหล้าเนาะ
อืม
โอ้ มันใช้เวลาหลายเดือนนะครับเกี่ยวเสร็จก็ไม่ใช่ว่าจะ อ่าได้เลยนะต้องไปเกี่ยวแล้วก็ผึ่งไว้ผึ่งแล้วก็มัด มัดแล้วก็เก็บมาเก็บมาแล้วก็มานวดหรือว่าตีมาฟาดแบบนี้อีก
ก่อนยังบ่มี
โอ้โห
ยังบ่มีรถไถยังหาบเอา
อืมหาบแบกเนาะเอาไม้เสียบเนาะ
ไม่กันลาว
เออไม้ขลาวที่มันแหลมๆอ่ะสองฝั่งแล้วก็เสียบแล้วก็หาบไปกองไว้กองไว้
ข้างละ
แต่ก่อนพูดแล้วต้องไปตีกลางทงหมดแล้วเนาะบ่ได้เอามาตีดอกในบ้านแบบนี้
เออ
ไปตีกลางทงแล้วก็ต้องมีคนนอนเฝ้าเนาะไปเฮ็ดกระต๊อบนี่แหละไอ้
นอนเฝ้าเลย
ฟางนี่แหละเอาไปเฮ็ดกระต๊อบเอาไม้นั่นกันอุ่น
เฟื่องเฮ็ดซุ่มนอน
นอนยามหนาวอุ่นอู้ย โอ้ย อันนี้คือเห็นภาพเลยเพราะว่าเคยเฮ็ดนะครับเคยผ่านมา เคยผ่านมา โอ้ยพี่น้องเห็นแล้วก็ อดจะพามามามาดูไม่ได้นะพาทุกท่านมารับชม
มือมันบ่มีแล้วภาพ
สมัยนี้เด็กเด็กๆอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า
อืมมันบ่มีอืม
ฟาดข้าวแบบนี้มันมีไหมอะไรแบบนี้นะ
โอ้เจ๊ไม่ได้ใช้ มือเด็กน้อยรู้จักบ่ผู้สุ่ม
อืมเห็ดกระท่อมสุ่มฟางเฟื่องบ่มีแล้วเนาะ
อืมแม่นบ่ล่ะ
อืมนี่นะนี่กวาดกวาด
ว่ามันบ่มีมัดเฟืองเด้ของมึง มีแต่เฟืองกัน
กวาดเห็นไหมกวาด กวาดไอ้เม็ดข้าวรีบมันก็กระเด็นออกไอ้ที่หนักๆมันก็สิอยู่ข้างใน
อืม
นะพวกเศษฟางเศษอะไรนี่ก็ออก นี่ โอ้ เดี๋ยวผมจะให้เพิ่นสาธิตวิธีวิธีโยนวิธีโยนฟางโยนเฟืองเป็นแนวใดโยน
<laughs> มันเขาอะ
โยนมัดเข่าโยนมัดเข่าแล้วก็โชว์วิธีหนีบมัดข้าวนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนี่
ละเอียดบ่ดิ
เออว่าเคยหนีบแบบไหน
นะ
ตีเสร็จแล้วโยนมาได้เอาโยนมาให้เพื่อนเบิ้งมานี่อ่า นาน นี่ฮะวิธีโยนไม่ต้องเดินนี่ ฟับแล้วแต่ก่อนนี่โอ้โยนใส่กันในบานนี่ลบกันอ้าวบานนี้มาโชว์วิธีหนีบ
มัดพอดี
อ่าต้องเลือกมัดพอดีอ่านี่นะได้ข้าวมาเบิ้งนี่ก่อนเบิ้งไหมนี่ ฝั่งหนึ่งจะยาวฝั่งหนึ่งจะสั้นแล้วจะมีเสือกตรงกลาง
อ่ามึงได้เอาทั้งยาวมาทางนี้เด้อ
อ้าวบานนี้เอาเอาตัวใดขึ้นเทิงขึ้นใต้
ทั้งยาวขึ้นเทิง
อ่ายาวอยู่ข้างบน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันนี้มา
นี่ปั๊บปั๊บอืม
วนมาปั๊บ นาน แน่นในบาทนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วบาทนี้พี่น้อง
บ่มีรถ
โอ้แล้วก็จับคู่ แล้วก็ อึ๊บนาน ปึ๊บ อ้า อือหือ เห็นแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศความหลัง ว่าอยากใส่เบิ่งจักมัดเนี่ยนะ <laughs> อยากย้อนเบิ่งจักบาทเนี่ยนะ คือเรื่องนี้คัก
ดีมันได้เขาเม็ดงามเห็นดี
อืม หินก็บ่มีหญ้าเยอะก็บ่มีเนาะ
อืม
เวลาเราไปสีกินนี่มันสิคักกว่าเด้หินเห็นแทบบ่ได้เก็บเลย
เป็นธรรมศาสตร์กว่า
อืม ถ้ารถนวดมันก็มันก็ดีแหละเร็วแหละแต่ว่าเม็ดข้าวบางทีก็ปนหินปนเม็ดหญ้าเม็ดหยังไป
รถรถเกี่ยวกับเม็ดปนหินหลาย
รถเกี่ยวเนาะเออรถเกี่ยวหินหินเยอะเนาะมัน
ปนหินปนหญ้า เม็ดหญ้าหลาย
แต่ข้อดีก็สะดวกรวดเร็วก็มันบ่ไม่ได้ว่าอันใดดีบ่ดีนะครับแล้วแต่มักแล้วแต่สะดวกนะครับ
เกี่ยว อืม รวดเร็ว
แล้วแต่สะดวกนะ
ค่าใช้จ่ายก็สูง
ครับ เราก็มาเล่าให้
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ให้ฟังกัน <laughs> เออ อันนี้คือ
มีแต่ค่าเอ็มร้อย
บ่ต้องเสียเงินหยัง มีแต่แบบว่าออกออกแห้งอย่างเดียวออกกำลังกาย
นี่ก็พักสักก่อน
เพื่อว่าคอยคอยลองจักบาทนี่นะ
เอา
เอามามาไว
เอาตั้งกล้อ้งตั้งกล้องไว้
คอยลองจักบาทนี่ มามามา
เอามัดเอา เอาเน็บลูก อ่าเน็บเน็บ
เออ
นั่นแหละ
นี่แหละ
ขึ้นเทิงเอาตัวย่างขึ้นเทิงมัน
นั่นเออ
เออนั่นแหละ
เนี่ยนี่แม่
นั่นแหละ เอา
อ
เอ้ยื
ม
เออนั่นอืม
สั่นๆพร้อม มันจังบกกระเด็นไกล
เออ
นั่นดิ นั่นดิ
พักก่อน
เออ ว่า ได้บรรยากาศเลยได้นี่ได้ต้องกลางคืนแม่
โอ้กันอยู่ตรงหน้า ตรงหน้า
กลางคืนเดือนแจ้งเนาะ
อืมตรงหน้าเปิดเพลงใส่บัน
อยู่กลางทุ่งบ่านี่ป้าเปิดวิทยุ
อืม เปิดเบาแรงใส่จังหน่อย
โอ้ย
พักคนยัง
นานกวาดก็เป็นนะผมนี่ <laughs> บางคนจับแนวนี้ก็มีเด้จับสองมือแนวนี้
เออจังบางคนก็จับสองมือนี่หันแหละ
ง้างแบบนี้สองมือนี่
เออ แล้วแต่ถนัด
นี่ นี่
แล้วแต่คนถนัดจับงานก็ได้
นี่
อืม
อืม
อืม โหลนคักนะ
เพิดพ่อหรอบ่
พอละ โหลนไว้อยู่เขานี่ โอ้แอดมิน คักเลยบาดนะ
โอ้ย เคยเฮ็ดเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> เออ คักว่ะ
คักอยู่เด้
อืม
คิดว่านี่แนวนี้บ่วะ
เออ
น่า <laughs> เอาขอบคุณหลายๆ โอ้ เมื่อยพี่น้อง คักอยู่เด้ เนาะ
สาวสด
เออ เนี่ยก็พามาดู วิถีชีวิตนะครับ การนวดข้าวตีข้าวแบบโบราณโบราณนะครับ อยู่ที่ บ้านโนนสะอาดนะครับ อันนี้ที่อยู่บ้านโนนสะอาดอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะพี่น้อง พอดี มีโอกาสเข้ามาในหมู่บ้านก็เลยแวะมาดูเห็นเพื่อน
มากมากตีซอย
อืมผู้ใดอยากออกแห้งก็มา
กินต้มไก่มาแรง
รับสมัครพนักงานนวดข้าว หรือว่าตีข้าวนั่นเองพี่น้อง เอาทางแอดมินก็จัดไปหนึ่งดอกแล้วก็ไปแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ไหวเออ เห็ดคือซื้อได้เมื่อกี้เนี่ยหายใจเกือบบ่ทัน <laughs>
เมื่อยเลย
เออ
ไปที่แรก
เออ
คนตะเลียว
แม่นต้องหามัดสิบมัดผู้ใดจึงอยู่ตัว โอเค สวัสดีครับ
เจ้าดองว่านที่ ว่าว่าเมื่อตีโดน